จากพิธีกรรมความเชื่อโบราณสู่กระแสคำถามทั้งจังหวัดครับคดีสัปเหร่อชื่อดังของจังหวัดอ่างทองยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับหลังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่าศพหญิงสาวที่เสียชีวิตขณะตั้งครรภ์ครับเพื่อแยกร่างแม่และลูกตามความเชื่อดั้งเดิมก่อนนำร่างของทารกเนี่ยไปฝังไว้ใกล้ศูนย์กู้ภัยครับจนพื้นที่ดังกล่าวนะครับถูกตั้งเป็นสุสานมีของเล่นขนมและเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆนานาเนี่ยถูกนำมาวางเรียงรายล้อมเต็มไปหมดเลยครับสร้างบรรยากาศชวนขนหัวลุกให้กับผู้ที่พบเห็นหรือเดินผ่านไปผ่านมามากเลยครับเรื่องราวนี้นะครับยิ่งซับซ้อนขึ้นไปใหญ่เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งออกมาร้องเรียนว่าตนเองครับถูกกระทำอนาจารภายในห้องประกอบพิธีอาบน้ำมนต์อีกด้วยครับจนนำไปสู่การร้องขอความช่วยเหลือและการขุดศพเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในปัจจุบันครับ ล่าสุดนะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ครับนายอภิชาติศรีเหลานายอำเภอวิเศษชัยชาญเปิดเผยกับสื่อข่าวนะครับว่าทางอำเภอเนี่ยได้มอบหมายให้ปลัดอาวุโสเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติสุสานและฌาปนสถานพ.ศ. 2528 เป็นที่เรียบร้อยครับเพราะมีหนังสือแจ้งไปยังวัดนะครับให้ระงับการฝังศพเอาไว้ก่อนหากจะดำเนินการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามหลักตามกฎหมายนะครับส่วนสำหรับการตั้งสุสานโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็มีโทษเช่นกันนะครับโดยโทษนะครับจะมีค่าปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับและอาจแยกดำเนินคดีตามแต่ละกรณีกันไปอีกด้วยนะครับขณะที่คดีอาญาเกี่ยวกับการกระทำอนาจารที่หญิงสาวได้กล่าวมานะครับขณะนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนในด้านของนายอำเภอนะครับก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้รู้จักหรือว่าสนิทสนมกับสัปเหร่อคนดังคนนี้เลยครับและไม่เคยไปประกันตัวตามที่ข่าวลือเคยอ้างไว้ด้วยนะครับพร้อมย้ำว่าจะดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่างครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาอีกด้วยครับคดีนี้นะครับจึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับแต่จากพิธีกรรมความเชื่อนะครับที่ถูกพูดถึงในกระแสโลกโซเชียลเนี่ยสู่คำร้องเรียนและการขุดตรวจสอบศพขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ทางจังหวัดจับตาอย่างใกล้ชิดจริงๆครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเชื่อหรือความผิดกฎหมายใครจะเป็นผู้ตัดสินกันแน่ครับ
ในฐานะนายอำเภอ เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่น ซึ่งที่ในส่วนของวัดสิงห์เนี่ยเขาอยู่นอกเขตเทศบาลคราวนี้อำนาจความรับผิดชอบก็เป็นอำนาจของนายอำเภอ ก็เบื้องต้นนะฮะก็เมื่อเช้าก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปที่เจ้าวาดแล้ว ว่าก็อยากให้เจ้าวาดเนี่ย ระงับยับยั้งในส่วนที่ในการฝังศพต่างๆเนี่ยก็ขอให้ระงับยกเว้นไว้ก่อน แล้วก็ถ้าเผื่อว่าทางเจ้าวาดจะ ดำเนินการฝังในอนาคตเนี่ยก็ต้องมาดำเนินการให้ถูกต้องโทษในส่วนของการประกอบกิจการสุสานโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยก็ มีโทษปรับ ไม่เกิน 2,000 บาท แต่คราวนี้มันต่างกรรมต่างวาระนะครับ ก็มีเป็น100เคสก็คงจะเป็นต่างกรรมต่างวาระท้ายก็เดี๋ยวขึ้นอยู่กับการดำเนินคดีอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันกระบวนการยุติธรรมมันก็จะมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่เบื้องต้นในส่วนของอำเภอก็เดี๋ยวอำเภอก็คอยติดตามนะครับ แล้วก็จะประสานงานเพื่อให้มันเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย แล้วก็ในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในพื้นที่ครับ
บ้านชาวไทยจองสิทธิ์ฟรี 1 คน 1 สิทธิ์ รีบจองก่อน 20 กุมภาพันธ์นี้